เห็นยังนะเห็นยังนะ
เอ๊ะเอ๊ะคนในเสือแดงเฮ็ดยังนะไผชัดได้ดอกบ่เฮ็ดดอกบ่เฮ็ด บ่บ่
บ่คำเดียวระยะเด้อ
อย่าไผสิดื้อ อ่าผู้สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเนาะ
สบายดีป่ะลูกอะ
สบายดี
สบายดี
อะไรงามๆก็งามๆ เด้อโอ้
โคตรพอแล้ว
เก่งดี อีหล่ามาเฮ็ดยังนี่
ตำบักหุ่ง
ใช่หมูหุ่งนะ
นี่นี่
โอ้ไม่อ้วนมามาตามกินเองเด้อบ่ลูก ว้ายไม่อ้วนไปใส่เด้ไม่อ้วนนี่
อ้วนอยู่เรือน
ฮะ
อ้วนอยู่เรือน
ไม่อ้วนเปลี่ยนไปบ่ไม่อ้วนนะ
เลือดยังไงนี่
เลือดงัว ฮัลโหล
อุ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผิดเพลงแต่ เออ
ยาม
ไปเอาหมอไปหมอไม่ต้มเส้นให้ไป ลวกชิ้นเพิ่มเด้อ ตำหุ่งกินก้อนมานี่
จริงกล้วย ซอยให้คุณยาย
คุณยายนี่ค่ะคุณยายไหน คุณยายได้สิกินนะ
คุณยายน้ำเพื่อนเด็ก
สวัสดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เปื่อยแล้วบ่นี่
เพื่อนเดี๋ยวเรา
ใส่ชุมผักชุมๆได้เนาะพี่เชฟ
ตีนกล้วย
ตีน
ตีนให้ดีได้พี่น้องเลย ซอยเอาหนังเนาะ
ตีนมั่วไม่ใช่หนังหน่อยเนาะ
กล้วยบ่ได้ง่วนกล้วยเนาะ
แม่ ทางง่วมันชี้หน่อยเลย น้องมิว เอาหมอไปด้วย
มีในบ้านมาทาเด็กทาเด็บบ่ จอยสิไปเบิ่งน้ำเรื่องมาแรงบ่
อุ้ยแช่
บ้านเพิ่นเหมาไง
อืม เฮ็ดได้ลูก มาหุงกะก็ได้มือบุญแหละแม่พี่น้องไอ้เฮียว่าอะไร เป็นยังลูกนะ
เห็นยังเตี้ย
เฮ็ดยัง ล้างมือน้ำเนี่ยป่ะ น่ะปอกไม่ได้เกิดแบบหยุดย่าหยุดย่าเลย ปกติมีอ้วนเพิ่นจะมาตามมากินแล้วนี่เพิ่นมาตามแล้ว
นี่อ้วนเป็นไปบ่เตี้ย
แต่เพิ่นไปใส่เนาะ
พี่เห็นป้าจอยออกกับน้องสาวเพิ่น
แม่นจะไปใส่
จอยออกตลาด
อ้วนวัฒนาถาแจ็คเนาะ
อืม
แต่เมื่อเลิกบุญเพิ่นได้เพิ่นจองไปเห็นเพิ่นมาเลย
มื้อเด้อบุญเพิ่นมาว่ามาเฮือนไหน มา
มาเอามาหุ้งและมาหุ้งก็มองใส่พริกเนาะ แต่ก็อาหารกลับบ่ได้เห็นเพิ่นมาเลย
คุณแม่วันเกิดลูกสาวคุณแม่ตามเบิ่งนี่
ฮะ เมื่อเอานี่มาให้ในตู้แน่นี่ เอานี่มาให้ในตู้แน่ลูก
บ้ ซอยเบิดเดี๋ยวมาซอยเบิดได้เนาะ มอยฉีกเรียกกะแม่ ซอยเบิดเดี๋ยวกะ เอาไว้กิน
ต้มบ่ต้มพอดีกินได้เนาะ บ่เปื่อยแห้งนะบ่หยาแมง
เราก็ยังให้เชียร์ว่าได้กินมีของหุ่งนี่นะ <laughs> จะลงมารถไฟรถเก่ง
เออกินหันบ่
แม่น
เออนั่นเด้บ่ชุบเพิ่นหั่นเด้
โอ้แค่นั้นเนาะหลานชายเรา
อืมหลานชายมาจากไทย
โอ้พี่ดึกนี่หลานชายมีรถเก่ง เนี่ยในบ้าน
เขาเอาครอบครัวเพิ่นฐานะดีอยู่ได้
อ๋อ
อืม
คือเห็นว่าวงดนตรีดนตรีหยังคือว่าของเพิ่นเบิดบ่
แม่น
ของครอบครัวเพิ่นน่ะนะ
ตอนเพิ่นกินข้าวตอนเที่ยงก่อนมันก็สิบ่เที่ยงเลยเนาะสี่โมงแดงเลย
สี่โมงเลย
ข้าวนี่บ่ค่อยอยากแต่อยากกินอย่างอื่นแทนเนาะ
แต่ข่อยก็ยังคือกันเลย
เนาะแบบข้าวเขากินได้กินได้เช้าข้าวได้
อืม ว่ากินข้าวนี่เน้นข้าวบ่บ่มาอยู่พี่มาอยู่พี่แต่บ่ค่อยอยากข้าวเลยข้าวนี่กินแต่ว่า บางเทื่อก็กินตอนเช้าแล้วก็แล้วตอนเที่ยงสินะ บางเทื่อกินกินตอนเช้าตอนเที่ยงตอนแรกก็แล้วเลยแต่ว่าเราสิกินอย่างอื่น กินหมังไหม้หมังยางบ่จังซี่นะพี่น้องข้าวต้มขนมเป็นหมังไหม้แบบซื้อมาเนาะ มีอยู่ในแบบ
คือเขากินหันกินนี่แทนเขาเลยนะ
กินแล้วก็ แม่นคือแรกนะ แต่มันรู้สึกว่าอ้วน <laughs> อ้วนกว่าเขาเลย
แม่นะ
ข่อยอยู่หน้านี่สิกินข้าวปกตินะพี่น้องเอ้ย ว่าอย่าง
ข้าวมื้อละสองสามข้าวก็บ่ได้อ้วนเลย
แม่นกินข้าวมื้อละสามคาบสองคาบเนาะค่ะมาอยู่ให้อยู่หน้าแต่ก็ปกติหั้นนะ แต่ว่ามังไม่มักตอกแบบเอากินมีแล้วก็ แบบมีก็กินบ่มีก็ย่างสินะ
นอนชุบช้ำติสิได้กินบ่
แม่นแต่ว่าข้าวน้ำนี่ต้องได้กินทุกคาบนะมื้อหนึ่งสามคาบ แต่ก็บ่ได้อ้วนเลยพี่น้องเอ้ย อ้วนอยู่แบบว่าแต่ก็บ่ปานนี้หั้นนะ มามื้อนี้จนตื่นตัวเอง ส่งนี่ตัวเก่าใส่บ่ได้บ่ถูกตัวแล้วเดี๋ยวนี้
ข่อยสีอ้วนไม่กล้าแก้ข่อย สีอ้วนไม่อ้วนยังเลยโอ้ตื่นแม่เงินแม่ตรงแง่มันแง่ข่อยว่าน้องผมลูกอยู่หยอกเบิ่ง ข่อยสีอ้วนก็เจ้าอีกแล้วจักหน่อยเนาะ
อ้วนก็อ้วนนั่นใครอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย อ้วนยังว่ามีแข้งมีขา
อ้วนมีแข็งตา
มีแข้งมีขาหน่อยอยู่ในอีกเนาะอ้วนคือสาวเงินเนี่ยโอ้
เอาใส่ยังน้องมีจะยังเอาเงินว่าน้องยังนะ
โพน อืม
น้องมีจะขาว่าเงินอันอัน
น้องบิว
อันเอาดีถามมาไหม
อ่าอีถามน้องบิวดิน้องน้องบิวมีจักขามีสี่ขาแล้ว
โอ้เอาดีอะไรออกมาสูงสูงบ่เอาดีกว่าเนาะ
แต่เจ้าบ่ได้ฮู้จักวินหัววินหางบ่แบบกินชมกินหยังอยากใช่บ่
วินอ่ะวินหัวกินอย่างวินหัวแล้วอยากนอนนะ แต่บางอยากนอนไปนอนเนาะนอนนอนแห้ง
พูดได้เนาะสี่เดือนเพื่อนน่ะไปเห็นท้องเนาะสี่ห้าเดือนเพื่อนไปใครเนี่ย
แม่สี่ห้าเดือน มันช่วงเลยว่าตอนแรกๆข่อยกับตอนนั้นว่าเตียงเพิ่นขายพุ่มพวงดิ
แม่น
ตอนนั้นน่ะมัน
ปลูกหมูนะข่อยกี่ได้เนาะ
แม่
แต่ตอนนั้นเจ้ากำลังได้สองเดือนตอนนั้น
จะอยากนอนเจ็บหัว แม่แล้วค่ะใหญ่มาได้แบบเฮากับแบบว่าไปขายเครื่องขายของมันงานบุญงานหยังมันจะปกติ
อืม ได้ปกติ
บอกสิเดี๋ยว เอฟ ซี จะมาข่อยมาบอกอวดอีกแล้วว่าข่อยท้องยังมาบอกอวดอีกเนาะ
บอกอวดกับจะเว้าชูพังกับบ่ได้บ่
บ่ได้เลย
เห็นว่าจ้าเนาะ
ขนาดเขาอุ้มช่อดอกไม้เมื่อวานนี่เพื่อนพี่น้องเนาะจะมีคนมาลามาเขาอีกนะ
บอก
เจ้าได้อ่านเม่นบ่โทรศัพท์จะมาอยู่บ่
บ่ได้เอามาได้ข่อยกัน
สิอ่านเม่นให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะ
ข่อยก็เข้าไปเบิ่งอยู่เด้
บ่จำได้อยู่บ่เพิ่นว่าได้ใด
ได้อยู่ อีหยังเพิ่นว่าอีหยังช่างภาพบ่หรืออีหยัง
โอ้ย แม่เพราะว่าข่อยสั่งภาพมาอวด
ช่าง แม่น
ดูแล้วก็ได้ดอกไม้แบบมาอวดอะไรอย่าง มาอวดถ้าก็อวดแบบ
มาสั่งสั่งภาพแบบอันอุ้มช่อดอกไม้ไปแบบชวนแบบว่า เป็นช่างภาพที่แท้บ่ได้อุ้มบ่ได้ว่า
จะไปสั่งภาพอย่างข่อยก็งงคือกัน
เนาะฮู้แต่ว่าเพิ่นบอกว่าช่างภาพพี่น้องเอ้ย แต่ก็อีกอีกอันเพิ่นมีดมาบัดที่สองก็แบบว่า
มาสั่งภาพ ผู้เดียวนะ สี่หามิ่นเลยข่อยว่า
แม่น แต่ก็เพิ่นมีดมาบัดที่สองก็แปลว่า
แต่ก็มีอีกผู้หนึงอีกสั่งภาพ
ฮู้แล้วว่าไล่แต่ว่ามาอวดอีหยังจังซี่นะ
แม่นฮู้ได้ว่าได้ว่ามีผัวซื้อให้จังซี่จังซี่นะ
แม่น
ถ้าผัวซื้อให้เนาะไผสิบ่อวดแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ถ้าผู้ว่าผู้แพ้วเออข่อยสิแบบว่าเออข่อยสิก็บ่อยากอวดหรอกนะ แต่ก็ระวังวิวตกเด้อเพิ่นสิตกเพื่อหยังข่อยไปเฮ็ดหยังผิดนะเงิน
บ่แม่นบ่ทันได้แต่งเนาะ หลายอยู่เด้อเนาะ
แม่น
วิวอ่าเม่นมาบัดหนึงน่ะจังภาพแล้วก็แบบว่าคืออวดอีหยังอะที่สามก็
เออ ไม่น่าทำแบบว่าบางคนแบบไม่น่าทำเลยนะ
ระวัง แม่น ไม่น่าทำเลยระวังวิวตกนะ ประมาณนี้แหละค่อยเข้าไป
ก็ ข่อยละงง คือว่าดอกไม้นั่นน่ะคือเป็นว่าดอกไม้คู่หมายคือว่าเพิ่นมาคิดว่าดอกไม้คนอื่นซื้อให้ข่อยบ่หรือว่าให้ใดบ่ฮู้ข่อยก็
ไปดูไปถิ่มกันเด้อ
เอาไปทิมซะ ไอ้ปินแหน
เป๊ะ
เฮาก็งงเนาะแบบว่าเออดอกไม้เฮาก็ที่ได้มาเฮาก็ไม่ใช่ว่าได้ได้มาจากคนอื่นเนาะ
เจียวมีอยู่บ่เจียว
เจียวอันเก่าเลยอะประตูจำเล่น
อันนี้ไปให้คุณยายนะ
คุณยายกิน
ใช้อัน
น่าจะไว้อยู่ในป่า
กระโตกดิ
ใบหนึ่งไว้ได้ไปใช้บ่ ไปนอกบ่เออเป็นแล้วน้ำบิว กินหมากครูแล้วคอยแช่นอกด้วย เหี่ยวเหี่ยวแทบมันหุ่มกันแล้ว ข่อยก็อยากกู้อยู่สงสัยมือวันที่สิบสี่นั่นใส่ผัวเราบ่ซื้อดอกไม้ให้บ่หรือว่าเราแบบว่า ขาดความอบอุ่นที่จากพี่จากน้องจากลูกจากเมียจากลูกจากผัวบ่เนาะ เราก็เลยเออแบบไผๆก็ทายลงนะ มันสิแบบว่ามันสิแปลกตรงใดสิมาอวดตรงใดคะนะ ไปได้งง สงสัยแล้วน้อยใจสามีแล้วเนาะ ข่อยก็บ่ตีแล้วดอกเว้ยพี่น้องเลยข่อยก็แค่งงๆซื่อนะว่าไม่น่าทำเลยอย่างแบบ ไม่น่าทำเดี๋ยววิวตกอย่างฉันสินะ มาอวด มาสร้างภาพอาจารย์ ข่อยก็เลยแปะด้วยนึงนะข่อยสร้างภาพแบบหยัง
โอ้ยช่างเอาเถอะไปสนใจอะไรเนาะ
เรามีใช่ไหม
เพื่อเฮาเฮาบ่สนใจอยู่แต่แบบว่าเฮาอยู่ฮู้ความหมายว่าเป็นหยังคือว่าเฮาสั่งภาพเป็นหยังคือว่าวิว
คือบอกเขียนมาเจาะจงแล้วเนาะว่าเออเอามาอันเจ้าลงไม้มาบาเตียงชื่อลงไม้มาให้ฉันนี่กับอวดจังซี่กับใครอยู่หั่นนะมันจะได้เข้าใจ
แม่น แม่นแต่ว่าแต่ว่าเป็นหยังที่ต้องเม่นมาว่าสั่งภาพไปกันระวังวิวตกเด้อประมาณนี้เนาะ
ปานมาข่อยได้ดอกไม้จากคนอื่นมาเลยว่าเอฟ
โดย
ซี สิเห็นแบบว่า เอฟ ซี สิมาลามาข่อยอย่างประมาณนี้จักข่อยก็ได้
แม่น แบบว่าคล้ายๆคือแบบว่าเจ้าอันไปดิ่งคนอื่นคนอื่นชื่อดอกไม้ให้ประมาณนี้
แม่สิประมาณนี้จักแล้วข่อยก็ได้
โอ้เนาะเดี๋ยวไปเอา
ไปไป
นี่ให้คุณยายกันเด้อ
ตามโบราณเนาะ
ตู้อยู่กันแม่บ่ลายปานใดสองคนเนาะ
โดย สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ อะไรมากอะไรมาจากอ่า บ่อเตียงชื่อให้เนาะฮักกะดีมุกดีใจที่เพิ่นได้ชื่อมอบดอกไม้ให้วันที่สิบสี่เนาะวันความฮักอิหยัง ความหมายอันแบบว่า น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผัวเฮานะจากบ่อเตียงเพิ่นเนาะ คือกันกับอาสาวใบเฟิร์นที่เว้าเรื่องมันท้องนี่เนาะแต่ว่าตอนนี้ฮะ มันยังเมื่อยอยู่เพียงท้องแบบถือว่า อันบัดเมื่อยก็เมื่อยเมื่อยเนาะ เมื่อยแล้วก็ง่วงนอน แต่ถ้าได้นอนตื่นนี่ไปใส่เพื่อนได้นอนตื่นนึงแล้วนี่พอตื่นขึ้นมามันก็อ่าหัวเขานี่มันก็หายด้วยนะถ้าว่านอนนี่ก็ว่าตั้ง หัวสิแตกด้วยแหละเนาะ โอ้โหมันเหี่ยวจักยากแบบ แต่ว่าไอ้กะอ่าเอฟซีถามมาเจ้าพาจะไปเพิ่นท้องผู้โตบ่อย่างเงี้ยสิเนาะ แต่ว่าฮู้กับพ่อฮู้อยู่แม่พี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาก็มีอาการแบบว่าเมื่อยๆอยู่นะแต่ว่าคือเฮาฮู้ที่เฮาบ่ฮู้นั่นแค่แบบว่า เฮาคิดว่าแบบดำ ดำเดือนดำใดจังซี่นะอันนี้บ่คิดว่าเพิ่นสิฮอดสามเดือนแล้วนะ แบบว่าเฮามีอาการแบบมันเมื่อยมันหยังคือซี่เลยเนาะ ตอนแรกๆซอยเพิ่นกินยาลดน้ำหนักตอน ก่อนบ่บ่เตรียมเพิ่นพาน้องมุ้งไปไทยไปขอนแก่นทางใดเนาะตะกี้ ไปแล้วแบบนี้รู้สึกว่าเมื่อย ปรากฏสาวท้องว่า เป็นนักกินยาลดน้ำหนักโอ้แบบเมื่อยนะ แต่อย่างนอนอย่างนอนเนาะสาวท้องว่าคนใกล้จะตายแล้วยังจะท้องว่าหยอกนะ ไปหาเครื่องตำกันเลยแบบเนาะ อืมเดี๋ยวกันเลย ยังเด่นหน่อย กินยาอย่างอีกบ่ อืมเรื่องหายใจน้ำตาลมากระปุกน้ำตาลตั้งยาห้อง หน้าห้องคอยนะ โอ้ยกระปุนว่าน
คนเก่งเหรอ
แม่น
ไม่ยังค่ะ
น้ำมัน
จะมาใช้พริกแดงป่ะ
ใช่ แต่กระปูลอยได้นี่เนาะแซ่บ กินกัน มันหงมันเหี่ยวตามที่คือสิบ่แซ่บแบบ อืมก็จิ้มไปเลย แต่มะกอกมันหมากนึง ก็คอยฉันมาตามกันเธอเบิ่ง ติ๊กต็อก ก็น้องบิวกินนี่แหละ
อยากกิน
เดี๋ยวเลย ดูดูเสร็จหมดเลย
ตอนนะ
เอาเสร็จมีมันจะเห็นอยู่บ่เงินน้ำคู่อ่ะ เสร็จมีเห็นยังหน่อยเลย
มีใช่
เอ้าเสร็จมีอันขาวๆเลยเห็นบ่
มีใช่
น้ำคู่น้ำคู่อะไรน้ำมีน้ำปลามีอัน
ใช่ แล้วคือน้องบิวเจ้าออกแล้วคอยก็มาไว้นี่แต่บ่ฮู้ว่าน้ำขูดมีหยังคอยบ่ได้เบิ่งเลย
บ่ แต่คอยไม่มันยังลกแต่คอยเยี่ยมมันอันนั้นพอคอยอะไรใส่น้ำได้มันอ่อนเลยเสร็จมีขาวๆนี่ เสร็จมีที่วางขายนะเออ
ล้างน้ำก่อนบ่
ล้างก็ได้
เป็นเพอบ่เนี่ย
นี่ กินจ้ะ
แซ่บ หน้าเดี๋ยวมันเคยมันจะบวมขึ้นแต่ละมื้อ เป็นข้าง
นี่แหละเขาเรียกว่ากินดีอยู่ดี ตื่นเจ้าของระบะเนี่ยเงินก็ได้
เอาใส่เสื้อผ้าตื่นแต่ละเทื่อแบบว่าดึงจนสินกาเมื่อนั้นชอบสามผืนสี่ผืนยังใส่ไม่ได้อะ
ข่อยก็ยังบางผืนยังใส่ได้บางผืนยังใส่ไม่ได้อยู่ แต่น้อยก็ใส่สินก็ไม่ได้ได้นี่เนาะ กินไปหอม อยากสมไปนิดนึงเนาะ น้ำตาล น้ำตาลหน่อยนึง ได้เอาเนาะก็เลยใส่กระตุกเลยแบบ อีกทำลายถาเลย
ไม่ไปจะเอาถาดใช่
ใช่นั่นบอก
หมดแล้ว นี่เลยแล้ว เนาะ ใส่กระดาษทำบุมีเลยป่ะ
จะกระดำ อาจจะไม่ดีก็ได้อย่าไปจาง ยังไปเลย นี่ใส่ไว้เลย มันนั่น ไปแบบนี้เนาะพี่น้องเลยแล้วแล้วเนาะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดชิมลง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ถ่าเดียวแล้ว
เอากันสิมึงดูจางซะ
ปากดำสวยงามใช่ไหม
ตัวนี้ได้ปัด
กระดำปาดจนหมดเขา
เอา
มีของยังตัวนี้ พอนะ
แม่
ไปพี่น้อง ไปกินบ้าน
นี่พ่อไผ
ค่ะ
หืม กินยังละมือนี่ ลูกสาวมานำเลย อี อีเบิ่ง
ผูบ้าไว้เนี่ย
ขึ้นป่ะ
ฮะ
ขึ้น
ไป
ขึ้น
ไปยังคุณน่ะ เอ้า
เอาตัวไหนอยู่ ลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาไหน
เดี๋ยวบอกง่ายไป
เดินเลยเปื้อนนี่นะบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเด้อ
เป็นยังไงเพื่อน
เออ
เปิดทาเล็บใหม่
ถ้ารีบใหม่มันเปื้อนว่าเปื้อนจกให้
ให้เพื่อนจกให้
อืม ไปเจ้าของกับตุ้ยที่ว่ามันนะ
บิว อะไร
ไม่ใช่ประเด็กธรรมชาตินะบอก
อะไร
ไปเลยแม่คำหลัก
กูด้วย กูด้วยบ่
บอกคุณน้อย
กูดอยบ้าง
บ่กินอะไรก็ด้อยละ ปลาคอรวยด้วยไปห้าวจัง
มีแต่กระปู
บ่บ่หูเล่นอยู่ ชาแต่ข้าวคนบ่รวดแล้วคนไปที่กูบ่ได้เชื่อ กันกินอันตรายตักขึ้นตายขึ้นนั่นแหละ
นี่มึงลูก
อ้วนนี่หนังกลัว
กินเนี่ยมันกินเห็นเลยนะ
อืม
กินให้กูจะบาย
อืม กินคนกับมันกระเด็นนะ
ต้มมาก็ได้ได้บ่
อืมต้มยากนี่ ก็กลับมา
เอายังไงเดี๋ยวแพงเชียวแล้วที่อยู่ในห้องผมอยู่ไปช่วย
อ่ะฮะมีรถยังมา มีรถมา เดี๋ยวนี้
เต็มเก่าไม่ไม่นะ
นี่ไม่เจ้ากันละ
นี่ก็ปลาแซ่บ
อืม ใช่กูกินบ้านยังไม่เป็นยังป่ากะ
อืม
โอ้ย
อืม
เงี้ยบอกกินบ้า
ตกใจ จะขึ้นจะรถ
กินพวกนี้ กินพวกนายบอก
อืม เออ เป็นป่านนั้นนึง ว่าเจ้านั่นก็เป็นไงไม่ได้แล้วก็ช่วยช่วยตัวนี้แล้วไม่ได้เกิดไปไหนละ
แล้วไปอยู่หน้าบัตรเกมพวก
น่าไง
อืมอืม อืม สู้มึงเลย
หลวงป่ะ
อืม มันไปช่วย
เอามา
อยู่เด็ก
เอาโทรมาเลยเอาเลิกอ่ะ ขี่รถอีปุยมา เอามาไปเลยขี่รถอีปูมา
อืม แม่นี่เหรอ
แม่นไม่โทรไป ยันเราขายมือ
บอกเงินมายายยายเราคิดว่าเก่งมาก
อืม
เก่งอันทุกแรกว่ะ
อืมถึงชุบ
เมื่อคุณบอกมานอนคุณบอก
อืมอืมตกตาน้องเอาบุญมา
เอามึงก็อีปูอีปูแม่เฮียนนี่
เออ
อืม
ทำหน้าหึงแรง
มาว่าอืม
อืมมาแล้วเขาชื่อรถ
รถเปล่านะ รถเปล่าปุ๋ยนะ
อืม อืม กูรู้ว่าเข้าใจว่าบักชุกอันนี้แหละ
หมดแล้ว
ที่บักชุกกันปัวอีสายนะ
อืม ไปบิว
มือบุญได้ไหมเนาะ
อืม
ให้เขากะ
เออ
เยี่ย
ฮะอยู่มั้ย
อยู่หนาน้ำเรื่องบ่
อืม บุกกันว่ะ
อืม
อืมสบายว่ะ
ไป
บ่ไม่
ไปบ่
ไปเพื่อมันจะได้ม่วนจะนอนแล้ว
นอนนอนจะจะยังไป
อืม เขาว่าฉันจะซื้อแล้ว
แปดโมงพี่ดิ
อืม
แปดโมงพี่ได้
คืนนี้ลูกจะบ่ายสองโมงคืนนี่
หาพอดีแล้วจ้ะ
จะขับรถเองยังเป็นยังไงใครเนาะ ตื่นแต่ประตูยังอึกอึกอยู่ไม่ได้ไปว่าเลยค่ะ ลูกจะบ่ายสองโมงกูคืนเนี่ยก็แก๊ก
เดี๋ยวเราไปชมเลยเดี๋ยวชมแล้วก็นอนอยู่
โอ้ย
มีว่าเพื่อนแถวนั้นดิ
อืม
โอ้ยเยอะอ่ะ
มา
ไปลองก็มีไปเที่ยวดูนะหนักอย่างนะ มันมันโจทย์มันเกตมันมีมาเที่ยวเลย
มาถามไปนอนสว่างมื่นมื่นบ่
บ้านไป อืม
คนซื้อคนบอกรับเพื่อน
เขาว่าบ้านดงน้อยจะมืออะไรดงน้อย
เอา บุญยัง
จับตรงเข่านะวะ
ลงเขาบ่
ก็ไปไกลเขาไกลเขามันหน่อยเนี่ย
มาไกลมันได้ใจไป
ไปเนาะไปใส่สุขภาพตัวเองเนี่ย
มันหมามันแม่ อืม
ไปใส่กัน
น้ำจุ
แต่อยู่บ้านแต่เด็กยังมาเบิ่งถึงมาเด้อมาเด้อ
เอา มา
ฮะ
เนี่ยปลาสองตัวนะนี่ ก้อย ปลา
กินมาแล้วบอก
อะไร
กินข้าวกับปลาทำตัวด้วย ไป
ก้อยก็เมื่อก้อยได้ประสิก้อยกินได้
ไปก้อยกินบ่
เอาบอกคุยก้อย
กินก้อยกินกินอยู่แล้ว
เก็บส่งไปยังเฮ็ดเลย
ตัวใหญ่บ่
ทีหลังว่ะ
ใช่นะ
โลปลา
นี่ก็บ่ได้
โอ้ปลาไม่ใช่น่ะ
โดนได้แล้ววะ
เก่งนะนั่นบริเวณ
นี่ตัวอะไร
บ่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 
เอานี่เอา
บ่
ทานมิจะนี่นี่ได้เจ้าน่ะ
กินแกะนี่คือได้ให้บ่ได้กินหรอก นี่น่ะ
ไปให้หมดให้แม่งกิน
ตีว่าตีคนก่อน
หมดแม่งกินทึก
ไอ้แม่งกระปุ่นกัน
หนูมากินด้วยเส้นนี่ลูก
กินว่าเพลิน
น่ะใช้น้ำเนี่ย
โอ้ย
ว่างละไม่กินอย่างลูกต้อง
อ่ะคือพี่จะนั่งแล้วบอก
อืมบี้ป้าฉันได้แล้วว่ามาแม่ เด็กมันจะนั่ง
นี่เป็นเพื่อนกับของตาใหม่เด็กไม่ได้โกงหรอกพี่น้องเลยนะ
ทำไม
เอาเยี่ยมดอดทางท่าใหม่
ใช่กันยังเขาของไม่ได้
อืม อยากกินข้าวด้วย
กินช้ามันแห้งไม่ได้ไงกิน
ไปนอนอยู่โฮมโพนนั่น ข้ามได้บัดนั้นมาได้เบเลยว่ะนอนของเขามุงเฮือนน่ะ
มึงเลยเลยนะ
อืม
เพื่อนจะพวกกัน
อืม
พวกกันที่
มุกแหละกูขึ้นอยู่แล้วเฮือนกู
อ้าวเนี่ยตัวใหญ่ดิ
ตู้มันก้อย
อ้าว
แน่กูละโตนเอ้าเนี่ยสองโต
ยังใหญ่เท่นะ
ไม่แบบนี้นะ
ได้ชมก็ได้แล้วว่ะ
อืมให้ชมแซ่บกว่า
มาฟาลุงไงเด้อ
ชมเอา
เออ
อืมมัน
อืม
เมียงก็นี่
บนลูกหลานป่าใหญ่เขาเห็นมาลูก
มากมากเลย
มาลูกละมาสิมาสิ
สลามบ่นี่
เข้าใจประตูเด้อ
เมียงว่าสลาม
มามา
นะขอบใจ
หลานเนาะ เอาสู่ป่านี่ มาแต่มือใกล้บุญคนกอง พวกเราชื่อสองล่าง
นี่ระวังเงินข้ามโคกหวานเนี่ย
อืม
นั่งลงด้วย บอกเขียนชื่อในเฮือนเนาะ
อืม ป่าใหญ่
อามาพี่มาเลยอามาพี่
หิวหิวเลย
เอามาป้าลุง
หิมาหิมาหิมาพี่
นี่มานี่มานี่
หิวลูก
หิมาป่าลูกหิมา เออ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่สิหรอก
อืมใช่
มานี่ดูห้องนี้หากล้องเห็นเอ้า
เฮ้ย
ใหญ่แท้
อืม
ระวัง
นั่งลงนั่งลงจ้ะนะ
ตกปีกเด้อ
อ่า
เยอะขึ้นมานี่เฮ้ย
เลือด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 เลย
อ้าวเนี่ย เดือดพี่นะ
นี่ประตูไปมานี่ยับจ้ะนะ
เออใหญ่เลยอืม
มากระโทษได้ยันมาเจ้าอยู่น้ำมันนี่ลั่นเนาะก่อยเมื่อปะนะว่ะ
มันเขียวเมื่อบ่อย
จังแล้วเมื่อแล้ว
ยังปลูก
เมื่อไม่บ่
น้ำ ฮะ อะไรก็ ฮะ
พอเร็วเร็วพอเร็วมาเก็บไปเนี่ยนะ เก็บมาแก้ดินคือฮะ
อ้าว
บิวบิว
มันก็มีนะรถเขามันนั่นเนาะ
บิว
รถมีกลุ่มรถน้ำมันนั่นนะรถ
บิวบิวปิดกล้องให้แม่แน่นี่ไหม มึงให้แกฮะปิดกล้องให้แม่กัน
ไปเอาน้ำไปประตูกินไปล้างข้าวมากินปลาไป
เบิ่งเลยอ่ะ
เอาว่ารถตามรถ
อ้าว
เอากด
ที่นะ